สำหรับใครที่อยากจะเปิดร้านกาแฟอยู่ที่บ้านฟังทางนี้ครับ สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเปิดร้านกาแฟ แต่ว่าอยากขายอยู่กับบ้านวันนี้ผมมีแนวคิด 6 แนวคิดด้วยกันมาบอกครับ วิธีคิดที่ 1 ครับ การที่เราขายกาแฟอยู่กับบ้านเนี่ยนะครับ ข้อดีคือมันไม่มีค่าเช่าฮะทำงานอยู่กับบ้าน ก็ทำให้เราเนี่ยประหยัดค่าเช่าไปทำเองไม่ต้องจ้างใคร ก็ทำให้เราเนี่ยมีต้นทุนในการทำกาแฟเนี่ยถูกกว่าคนอื่นเขาแนวความคิดข้อที่2ครับการที่เราขายกาแฟอยู่กับบ้านเราสามารถกำหนดราคาขายได้เอง เราสามารถจัดโปรโมชั่นได้เลย แนวความคิดข้อที่3การที่เราขายกาแฟอยู่กับบ้านเนี่ยนะครับเราสามารถขายผ่านแอปพลิเคชัน ซึ่งเดี๋ยวนี้มันมีมากมายนะครับ Grab Food Food Panda พวก Line Man อะไรพวกนี้เขาสามารถมารับที่บ้านได้ และแนวความคิดข้อที่4ครับต้นทุนในการเปิดร้านกาแฟที่บ้านเนี่ยมันถูกมากนะครับเมล็ดกาแฟขอให้ใช้ของที่ดี ถ้าของที่ดีแล้วเนี่ยลูกค้าจะติด การที่เราจะมีกาแฟที่ดีได้เนี่ยคุณต้องหาโรงคั่วตัวจริงให้เจอ การขายกาแฟอยู่กับบ้านเนี่ยคุณสามารถที่จะใช้ตัว moka pot แบบนี้ก็ได้ ลงทุนแค่ 2,000 กว่าบาท ไม่ต้องซื้อเครื่องกาแฟที่เขาชงกันเป็นแสนแบบนี้ก็ขายกันที่บ้านได้ เพราะลูกค้าไม่เห็นว่าเครื่องชงกาแฟของเราเป็นยังไง แนวความคิดข้อที่ 5 ครับ คือการที่เราขายกาแฟอยู่กับบ้าน มันทำให้เรา มันไม่กระทบกับงานประจำที่เราทำอยู่กับบ้าน มีลูกค้าสั่งเราก็ค่อยไปชงกาแฟแล้วก็ส่งเขาเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นข้อดีของการทำงานอยู่กับบ้านเนี่ยก็คือว่าสามารถทำงานได้หลาย ๆ อย่างในเวลาเดียวกัน และแนวความคิดข้อที่ 6 ข้อสุดท้ายครับ การที่คุณทำออนไลน์ คุณจะต้องศึกษาเรื่องภาษีให้ดีนะครับ เพราะว่าหลาย ๆ คนจะเห็นข่าวนะฮะเดี๋ยวนี้ขายของอยู่กับบ้านแล้วก็มีภาษีสรรพากรย้อนหลังมา ตรงนี้คุณต้องไปออกแบบการจัดการเรื่องภาษีนะครับ แล้วจะทำให้คุณเนี่ยมีรายได้แล้วก็สบายใจในระยะยาวครับ ถ้าคุณชอบในธุรกิจกาแฟ คุณสามารถติดตามผมได้ในเพจอมตะลาคาเฟ่และข้อมูลเชิงลึกสามารถเข้าไปดูข้อมูลที่ผมทำไว้มากมาย www.amatalacafe.com และถ้าคุณชอบธุรกิจกาแฟแล้วเราคือเพื่อนกันครับ